สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ้อย Bottard Channel นะคะ ก่อนจะเบิ่งดอกไม้สมุนไพรเด้อค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้อ้อยโบตานำเด้อจ้า นี่นะจ๊ะ มื้อนี้พามาเบิ่งดอกไม้จ้า ดอกเดซี่นะคะ ดอกเดซี่ นี่จ้ะ ดอกเดซี่น้อยเนาะ มีกลิ่นหอมนะคะ มีกลิ่นหอมเหมือนดอกคาโมไมล์เลยนะคะ เอาไปต้มเป็นชาดื่มเด้อค่ะ ต้มเป็นชาดื่ม ไว้แก้ไข้แก้หนาวได้เลยจ้ะ ไว้แก้ไข้แก้หวัดได้เลยเด้อจ้ะ สรรพคุณของเพิ่นเนาะ เกิดตามสนามหญ้าทั่วไปเลยนะคะ นี่นะจ๊ะ สามารถเอาไปตากแห้งนะเพื่อนๆ ตากแห้งแล้วก็ไว้ถ้าต้มดื่มเป็นชานะคะ แก้หวัด แก้ไข้ แก้ไอได้เลยนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆ เหมือนดอกคาโมไมล์เนาะ ตระกูลเดียวกันนะคะ แต่เพียงเกิดในการเกิดเนาะ สังเกตง่ายๆ เลยนะคะ ใบลักษณะเกิดนำหญ้าเรียบๆ เลยนะคะ ใบมันก็สิออกเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ บางครั้งบางทีเพิ่นออกเต็มสนามหญ้าเลยนะคะ ลักษณะของเพิ่นนะคะ เพิ่นมักเกิดนำสนามหญ้านะคะ เอาไปตากแห้งไว้ถ้าต้มดื่มเป็นชายามเฮาเป็นหวัด เป็นไข้ เป็นไอเนาะค่ะเนาะ ซ่อยได้นะคะ ซ่อยได้เลยนะคะ เกิดเต็มเลยนะคะ นั่นก็แม่นนะคะเพื่อนๆ ก็แม่นนะคะ ก็โอเคนะคะ มื้อนี้น้องอ้อยพามาชมบรรยากาศดอกสมุนไพรดอกเดซี่นะคะ แก้หวัด แก้ไข้ แก้ไอนะคะ ต้มเป็นชาดื่มนะคะ นี่จ้า เต็มเลยจ้ะ ให้เบิ่ง นี่จ้ะ